สวัสดีคุณพี่เอสมชายแสวงการครับพี่เอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหตอนนี้นี่เห็นในทุกช่องทีวีพี่เอเดินสาย
ครับ
ให้สัมภาษณ์ตลอดนี่เมื่อวานไหมฮะที่ไปคู่กับอาจารย์พิชัยอะครับพี่เอครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ จะถามก่อนเลยว่าตกลงแล้ว
ใช่
ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่กกต.ไปต่อซึ่งพี่เอก็โพสต์ว่า อาจจะมีติดคุกทีนี้ต้องขยายเพราะว่าอาจารย์พิชัยบอกว่าต้องมีหลักฐานเอาไงฮะ
หลักฐานไม่ยากหรอกครับก็ดูคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
กับ สว อือฮึ
บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีเหตุร้ายแรง
อืม
ที่จะต้องสั่งคุ้มครองแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะครับวันที่9ถ้ามีเหตุร้ายแรงพบการทุจริต
อืม
ก็ถือว่ามีเหตุร้ายแรงนะครับที่จะให้ความคุ้มครอง ประการถัดมาคือ วันที่9เนี่ยถ้าพูดตามภาษาว่าความผิดสำเร็จแล้ว
อือฮึ
ก็มีสิทธิ์ติดคุกครับ
ใครติดฮะ
เพราะ ก็ตั้งแต่เจ้าหน้าที่รัฐ
โอ้
นะครับจะเป็นกกต.จังหวัดกกต.อำเภอกกต.ส่วนกลางหรือไม่นะครับในการละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อืม อืม
ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
อืม
เลือกสว ผู้สมัครเนี่ยมีผู้สมัครแล้วก็มีผู้มาโหวตสมัครมาโหวตนะครับซึ่งผิดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ
ฮะ เออ
นะครับ
อ่าฮะ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า
ฮะ
ตัวเลขที่ผมโพสต์ล่าสุดเนี่ยนะครับคือ ตัวเลขของการสมัครสวที่ได้มาจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2543มีผู้สมัครทั้งหมดเพื่อเอาสว200คนเท่ากันนะครับ
อืม
1,521 คน
อืม
นะครับ
อืม
ถัดมา เมื่อปี 2557 มีคนสมัครลงรับเลือกตั้ง 471 คนเพื่อเอาสว200 คนเหมือนกันครับ
อือฮึ
ทำไมเที่ยวนี้ เอา200คนเหมือนกันทำไมจึงมีคนสมัคร 48,117 คน
อืม
คำถามที่1กกต.ไม่เก็ตเหรอ
อืม
เพราะทำไมตัวเลขจาก 1,500 400 กว่า กระโดดเป็น 48,000 แล้วยังไปบอกว่า มันควรจะสมัครสัก 200,000 มันควรจะสมัครสัก100,000
อืมอือฮึ
นะครับถ้ามันผิดปกติขนาดนี้เนี่ย
อืม
คุณต้องกลับไปตั้งสมมติฐานก่อนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้นะครับ
ฮะ อืมอืม
เพราะพรบประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 40 วงเล็บ 3 41 วงเล็บ 3 42 วงเล็บ 3 มีช่องว่างครับ
ฮะ
บอกว่าจะเลือกตัวเองก็ได้ ความหมายกลับข้างกันคือไม่เลือกตัวเองก็ได้
อืม
นั่นแหละถึงทำให้มีการขนคน ที่ อาจารย์ลอยใช้คำว่า 53% ในการคำนวณ
ฮะ
จาก 48,000 คนก็ประมาณ 25,000 คน
อืม
แล้วข้อเท็จจริงที่พบก็คือว่าคนเหล่านั้น แม้ยังไม่พบกระทำความผิดซึ่ง ความจริงเนี่ยการขนคนมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นการเลือกตั้งสส หรือเป็นการเกณฑ์คนเพื่อไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยเขาต้องสำรวจพฤติกรรมตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
สายข่าวของ
อืม
มหาดไทยตั้งแต่ตำบลหมู่บ้าน
ครับ
ตำรวจนะครับ หน่วยข่าวกรองต้องรู้แล้วครับว่าหมู่บ้านไหนตำบลไหนไปขนคน
ฮะ
โดย สมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาจังหวัดสภาเทศบาลนักการเมืองท้องถิ่น ผมเรียนเลยครับว่าขนกันทั้งประเทศ
อืมอืมฮะ
นะครับแล้วทำกันโจ๋งครึ่มทุกจังหวัด
พี่อืม ครับพี่เอถ้ามีการพบหลักฐานและฮั้วจริง
นะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็คาดได้ว่ามันมีจริงๆพี่เออันนี้เราพูดแบบcommon sense นะอะไรจะเกิดขึ้นคือนอกจากเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะมีคุกและอะไรจะเกิดขึ้นกับการเลือกตั้งสวคราวนี้
คือผมว่าตอนนี้ เราปล่อย ให้มันเป็นไปตามยถากรรมมากกว่า
อือฮึ
โดยไม่ไปสนใจที่จะไปติดตามมันอย่างจริงจัง
ฮะ
นะครับตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยมันผิดสังเกตอยู่แล้ว นะครับ
อืม
จากพันกว่าจาก400กว่าเป็น 48,000 เนี่ยมันผิดปกติ ก็ต้องดูข้อกฎหมายมีปัญหา
ครับ
อันที่สองกกต.ไปออก ประกาศบอกว่า ให้ใช้ลักษณะอื่นในทำนองเดียวกันในทุกกลุ่มอาชีพ
ฮะ
พอใส่ลักษณะอื่นเข้าไปเนี่ยอาชีพสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ก็เลยมีคนขับรถแห่เข้ามาด้วยคนขับรถข่าวก็เข้ามาสมัครใน้อาชีพสื่อมวลชนด้วย
โอ ฮะฮะ
นะครับคนขับรถที่บริษัทเช่ามาเนี่ยนะครับที่
อืม อืม
สถานีโทรทัศน์วิทยุเช่าเนี่ยก็สมัครในฐานะอาชีพสื่อมวลชนครับ
อืมฮะ
นะบอกว่าเป็นสื่อมวลชนในทำนองเดียวกัน
อืม
จะเป็นคน ยกของยกอะไรในกองถ่ายก็สื่อมวลชนหมด
อืม อืม
อาชีพ แม่บ้านคนสวนคนทำความสะอาดที่รีสอร์ทก็อ้างว่าเป็น
ทำรีสอร์ท
ทำรีสอร์ทสมัครกลุ่ม
ตาย ตาย
สิ่งแวดท่องเที่ยว
ฮะฮะ
ทำจริงเนี่ยเขาอย่างนี้ครับ
ท่านเป็นแรงงานอืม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 เข้าใจฮะ
เขาเกณฑ์คนไปอย่างนี้ครับ
ครับ
เกณฑ์ขนาดเห็นคนกันเลยครับว่าขึ้นรถปิกอัพไปทุกอำเภอ
อืม
ใส่รองเท้าแตะ มาจากหมู่บ้านเลยครับค่าจ้าง 1,000 บาท
ฮะ
นะครับไปรับหลังจากโหวตอีก
อืม
1,000 บาท
อืม
ในหน้าหักหัวคิว500แต่งสูททุกคนทั้งประเทศ
อืม
ในรูปถ่าย นะครับแต่ข้อเท็จจริงคือ
ดูเป็นทีมเลยอืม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 
นุ่งรองใส่รองเท้าแตะนุ่งผ้าถุงเลยครับ
อืมอืมอืม
ยังเคี้ยวหมากกันอยู่บางคนนะครับมาจากนาเลยครับไม่ได้ใส่สูท
อืม อืม โอ้ ฮะฮะ
แล้วพฤติการที่ข้อมูลที่ส่งมาให้ผมจากผู้สมัครรับเลือกตั้งและสื่อมวลชน
จ่าย 2,500 อืม ครับ
ที่กกต.ไม่สนใจทำงานเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับ
ฮะ
เพราะว่ากกต.เนี่ยมีคนอยู่นิดเดียว ในจังหวัด
ฮะ
แต่คนที่เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งรู้ไหมครับว่าใคร
อืม
นายอำเภอครับ
โอ้ อืม
นายอำเภอมอบปลัดจังหวัดปลัดอำเภอทำหน้าที่ครับ
ฮะ
แล้วเข้าไปในคูหาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่หมดครับบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านน้อยนะครับพักเด็กใช้บริการหมดครับ
อืม
ขนคนมาอย่างนี้ครับ ปิกอัพมาจากรถ5หมู่บ้านคันละ 20 20 20เขาก็จะมาบอกเลยอ่ะกลุ่มชาวนาเอากลุ่มนี้เต็มแล้ว
อืมอืม
ชาวนาเนี่ยไม่มีเต็มนะครับสมัคร 1,000 คนก็ได้ในหน่วยหนึ่งอะ
ฮะ
แต่สมัครไปสัก10 คนได้จำนวนแล้วเพราะไม่มีคู่แข่งพอละเต็มย้ายไปกลุ่มที่2ชาวสวนเขียนกันตรงหน้านะครับ
ฮะ
ย้ายไปทำสวนกันต่อ อาจารย์กลุ่มที่2เต็มชาวสวนเต็มแล้วเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกย้ายไปกลุ่มสูงอายุ กลุ่มสูงอายุเต็มแล้วย้ายไปกลุ่มอันนี้จัดตั้งแล้วกลุ่มสตรีโดยกองทุนเกี่ยวกับสตรีบางกลุ่มแล้วกันมีเงินหลวงไปด้วยนะครับ
อืมอืมอืม อืม ฮะ
ก็เข้าสตรี นุ่งผ้าถุงเนี่ยนะครับแต่ว่าใส่สูทกันในรูปนะครับ
อ่า
แล้วก็พอเต็มปั๊บเนี่ยมีคู่แข่งเข้ามาจะบล็อกให้อยู่ทั้งจังหวัด
ฮะ
ย้ายคนเหล่านี้ไปอยู่กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรี
โอ้
เลยอาชีพที่เขียนในใบสมัครนะครับเลี้ยงไก่ทำนา รับจ้าง ก่อสร้าง ปลูกยาง
อือฮึ
นะครับ
อืมอืมอืม
ก็ให้ไปอยู่ศิลปะวัฒนธรรมใครรับรองครับ
อ่ะ
ให้ชาวบ้านรับรองกันเองโดยชาวบ้านไม่รู้ว่ามีโทษจำคุก ไม่เกิน1 ปีด้วย
โอ
และคนที่รับรองเป็นเท็จเนี่ยนะครับ
้ อืมอืม
หมายถึงคนผู้ถูกรับรองนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปี
อืม
ที่เขาไม่กลัวกันเพราะอะไรครับเพราะว่าชาวบ้านเขาอยู่ด้วยกันหมดหัวคะแนนก็อยู่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสจอยู่หมดเพราะฉะนั้นนายอำเภออะไรร่วมมือกันหมดครับ
อืม ฮะ
ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวคุกครับ
เออ
นะพอเป็นอย่างนี้ก็เลยกระจายไปนะครับอสมก็ถูกสั่งให้ไปสมัครกลุ่มแพทย์สาธารณสุข
โอ้
นะครับผมสงสารหมอที่บ้านหมี่ไปลงสมัครคนเดียวยังไงก็ไม่ได้หมอที่หนองคายหมอและสตูลหมอทุกที่เลยนะครับ
อืมอืมอืม
เจอกับอสมทุกที่
อืมอืม
เจอกับ คนดูแลคนป่วยอ่ะที่เรียกอะไรที่เป็น เลี้ยงคนที่ไม่ได้จบอะไรเลยอ่ะนะครับฝึก
อืมอืมอืมฮ่าฮ่าฮ่า
เช็ด
ผู้ช่วยพยาบาลอะไรแบบนี้เข้าใจเข้าใจ
อุจจาระ ก็ไม่ถึงผู้ช่วยไม่ถึงด้วยผู้ช่วย
ไม่ถึงด้วยโอ้ฮ่าฮ่า
นะครับลงสมัครกลุ่มแพทย์ต่อไปเราจะมีสวสายแพทย์
ฮ่า ครับ
ที่อภิปรายในสภาเรื่องเช็ดอุจจาระปัสสาวะ นะครับเราจะมีแล้วมีเด็กปั๊มด้วยฝ่ายพลังงาน
เดี๋ยวนะฮะคงอาจจะไม่ได้เข้าสภาสิเออพี่เอ๋คือ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพอวันที่9คือวันพรุ่งนี้เนี่ยหลักฐานมันก็จะเห็นขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเกิดเรื่องทีนี้ยังไงต่อแน่นอนสวสมชายโพสต์ไว้บอกว่าระวังคุกเดี๋ยวจะคุกเนี่ยแล้วต้องหยุด
ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะยอมไหมครับขึ้นอยู่กับผู้สมัครทั่วไปจะยอมไหมถ้าผู้สมัครทั่วไป
ในรอบต่อไป อ๋อ
ยอมนะครับพอร่วมหัวก็จบครับ
โอ้
ประเทศ
โอ้เขาต้องไปร้องใช่ไหมเออ ฮะฮะ
คือต้องร้องศาลฎีกาภายใน3 วันตามมาตรา 44 สิ่งที่เกิดขึ้น้คือ
โอ
วันนี้คนไทยกำลังยอม
ฮึมฮึมฮึม
แล้วบอกว่าโอเคแล้วนะครับจริงอยู่เด็กปั๊มลงสมัครพลังงานนะครับเด็กปั๊มเติมน้ำมันมาเกิน10
อืมอืม ฮึมฮึม
ปีก็สมัครพลังงานคนขับรถแห่
ฮะ
สมัครสื่อมวลชน
ครับ
เขาไม่ไปถึงดวงดาวหรอกครับแต่เขาทำให้กระบวนการเสียทั้งกระบวนครับ
อืมอืมอืม
เพราะคนที่ควรจะเป็นสื่อที่ดีคนนั้นเนี่ยก็ตกตั้งแต่รอบแรก
ฮะ
คนที่เป็น คนรู้ความรู้เรื่องพลังงานคนนั้นก็ตกรอบแรกคนที่เป็นหมอที่ดีจากอำเภอบ้านหมี่ก็อาจหรืออำเภอไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้กล่าวถึงใครนะครับ
ฮะฮะ
ก็อาจจะตกรอบแรก
ครับ
เพราะกระบวนการ มันหวงแต่ต้น
อืมอืม
แล้วไปได้บอกว่าอันนี้มีหมอแต่เป็นหมอที่ อาจจะช่อฉนก็ได้
ฮะ
อยู่กับพรรคการเมืองก็ได้อาจจะเป็นคนที่พลังงานที่อยู่กับบริษัทพลังงานก็ได้อาจจะเป็นคนที่เป็นสื่อมวลชนที่เลือกข้างรับสินบนก็ได้
ครับ
แล้วก็บอกว่านี่ไงครับได้มาแล้วสวสายสื่อสายนักกฎหมายสายหมอสายพยาบาลสายอะไรแต่ไอ้ฐานรากที่รัฐเลือกอ่ะ มันมาจากขบวนการรับจ้าง
อืมอืมอืม
นะครับโอเคใครจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรผมก็บอกหมดแรงอ่ะพูดตรงๆนะ
ทำไมกติกามันถึงเอื้อให้เกิดสิ่งเหล่านี้พี่เอ๋มันก็มีคนถามว่าโอ้โหนักเขียนกติกานี่ระดับกูรูสุดๆทำไมถึงมองไม่เห็น
มันมีเขียนแล้วมันมีช่องว่างก็ได้ครับและที่คุณแสวงแถลงนะครับผมได้โพสต์ลงไปแล้ว
ฮะ ฮะ
วันนี้นะครับได้เตือนว่าสิ่งที่คุณแสวงแถลงนั้นทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญขออธิบายเลยนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
คุณแสวงแถลงในข้อ3ข้ออื่นผมไม่ไปใส่ใจหรอกเพราะว่าเป็นอำนาจของท่านศาลรัฐธรรมนูญบอกแล้วว่าท่านต้องพิจารณาเองจะเลื่อนไม่เลื่อนนะครับแต่ข้อ3ท่านบอกว่าพรบทุกฉบับพรบประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านการตรวจจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว อันนี้ไม่จริงครับ
อืม
โดยไปตีความตามมาตรา132ว่าเมื่อสภารัฐสภาทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วให้ส่งศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้อง หาก ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรที่อิสระที่เกี่ยวข้องมีความเห็นแย้งก็ให้ส่งความเห็นกลับมายังรัฐสภา ไปตีความว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมี10ฉบับซึ่งรวมฉบับนี้เนี่ยต้องส่งศาลฎีกาทั้ง10ฉบับ
อืม อืม
หรือไม่ไปตีความหรือทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิดว่าต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วทั้ง10ฉบับใช่หรือไม่
อืม
ไม่ใช่ครับคำตอบผมแล้วกันผมไม่ไปกล่าวหาคุณแสวงนะแต่คำอธิบายที่ผมอ่านแล้วอ่านอีกเนี่ย
อืม
มันทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่ากฎหมายฉบับนี้ได้ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว กฎหมายที่ส่งศาลฎีกาเพราะศาลฎีกาเป็นศาลส่งฉบับเดียวครับพรบวิธีพิจารณาคดีอาญานักการเมืองที่คุณยิ่งลักษณ์ติดคุกและหนีไปเนี่ยครับกฎหมายฉบับนี้คุณบุญทรงติดคุกเนี่ยส่งให้ศาลฎีกาเพราะศาลฎีกาแผนกคดีนักการเมืองต้องเป็นคนตรวจ
อืม ห้า ห้า
เท่านั้น
ห้า
ไม่ได้ส่งอีก9ฉบับไปให้ศาลฎีกาครับ
ห้า
ถัดมาครับศาลรัฐธรรมนูญส่งเฉพาะพรบวิธีพิจารณาคดี ของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นไม่ส่งกฎหมายเลือกตั้งไม่ส่งกฎหมายพรรคการเมืองไม่ส่งกฎหมายกกตปปงปปชอะไรไปให้เลยครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญครับจะส่งได้ต่อเมื่อมีผู้ร้องศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายฉบับนี้ส่งไปที่ไหนครับกฎหมายเลือกตั้งสวเลือกตั้งสสส่งให้กกตกฎหมายพรรคการเมืองส่งให้กกต กฎหมายกกตส่งให้กกต กฎหมายการได้มาซึ่งสวส่งให้กกตทั้ง4ฉบับครับ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มี และจะมาอ้างต่อว่าเอ้าก็มีการ ส่งศาลรัฐธรรมนูญในฉบับนี้แล้วจริงครับเพราะคนส่งคำแก้ต่างไปศาลรัฐธรรมนูญชื่อสมชายแสวงการเองในฉบับนี้
อืม อืมอืม
คนร้องคือกิติวสีนนท์ร้องว่า พรบฉบับนี้มาตรา 90 91 92 ในบทเฉพาะกาลอาจขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 107 หรือไม่
อือฮึ
คนแปลยติ ชื่อสมชายแสวงการครับ
อืม
และผมแปลเองว่าไอ้20 กลุ่มเนี่ยให้เหลือ10 กลุ่ม แต่ละกลุ่มต้องเลือกตัวเองเป็นอย่างน้อย1ครั้งไม่เหมือนกับมาตรา
อืมอืม
40 41 42 นะครับว่า จะเลือกตัวเองหรือไม่ก็ได้เพราะผมเห็นว่ามันอันตราย และก็ให้เลือกตัวเองอย่างน้อย1ครั้งครับและจะต้องมีว่าถ้าจำนวนไม่ถึงเนี่ยถือว่าการเลือกนั้นไม่ชอบ
ฮะ
ถ้าคะแนนที่ไม่เลือกตัวเองนะครับไม่ถึง 10% ถือว่าการเลือกนั้นไม่ชอบ
เออเออเออ
ความจริงเนี่ยไม่พอมาตรา 40 41 42เนี่ยไม่เลือกตัวเองเลยแม้แต่คนเดียวก็ได้ครับ
ฮะ
ก่อนหน้านั้น กกต.แถลงว่า เดี๋ยวจะไปจับว่าถ้าคนใดไม่มีคะแนนเลยเนี่ยแสดงว่าสงสัยทุจริตผมถามว่าท่านไปเปิดดูรู้ได้ไงเมื่อเขาลงคะแนนลับ
เออ จะรู้ได้ไงใครเป็นใครด้วยเออ
เขาบอกว่าก็ไปสังเกตดิคนไหนไม่มีคะแนนก็ไม่มีคะแนนก็ได้ครับเพราะกฎหมายบอกว่าลงคะแนนให้ตัวเอง
ไม่เลือกก็ได้เออเออเข้าใจฮะอืมอืม
ถูกต้อง ผมก็ไม่เข้าใจว่าอ่านภาษากฎหมายไม่ออกเรียงไรจบกฎหมายกันมา
แหม่ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพอมันเกิดเรื่องไปแล้วหมายว่าตอนเนี้ยสาเหตุคำอธิบายก็คือว่าเหตุมันยังไม่เกิดทีนี้สวสมชายบอกว่าคือหมายถึงว่ายังไม่มีเหตุร้ายเกินแก้ไขอันนี้คืออยู่ในเนื้อข่าวนะฮะทีนี้พอสมชายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เลือกกันแล้วเหตุร้ายจะเกิดแล้วแล้วพอเกิดเหตุร้ายแล้วเล่นล้อกันอุตลุด
ถูก ผมก็แนะนำว่าผู้ที่สอบไม่ได้นะครับให้เก็บหลักฐานดังนี้ครับ
เออ อือฮึ
ท่านอย่าไปเก็บในคูหานะครับเขาห้ามเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปใน
ฮะ ใช่ใช่ใช่ทีนี้เอาละถ้า
แต่ท่านทำได้ตั้งแต่ต้นเลย
ครับถ้าทางจะชุลมุนเพราะคนต้องร้องอยู่แล้วพี่เอ๋จะบอกว่าคนที่ไปเลือกไม่ร้องได้ยังไงเขาจ่ายไป2,500ดังนั้นเขาก็ต้องอยากเห็น
เราศาลฎีกาอ่านที่ศาลจังหวัด
เออเขา
ให้เก็บหลักฐานก่อน
ใช่ใช่
ขนคนมายังไงใส่บิ๊กอัพมายังไงที่สำคัญนะครับ
เออ
กกต.อนุญาตให้เอา แบบสว3
ฮะฮะ
ก็พูดง่ายๆคือข้อ ให้นักเรียนสอบทั้งประเทศนะครับ
อืมอืมอืม
ให้นักเรียนเอาข้อสอบเข้าไปได้ด้วยอ่ะ
อ่ะ
โพยเข้าไปในคูหาได้ด้วย
อ่า อ่าอ่า
หมายความว่าไงครับ
ฮะ
หมายความว่าไอ้ที่ติ๊กไว้จากหัวคะแนนที่จ่ายเงินเนี่ยนะครับ
เออ
ก็กาให้ป้าให้ลุงเนี่ยนะครับเข้าไปกาตามนั้น
ฮะฮะ ฮะ
แล้วถามว่ามันจะไม่ทุจริตเหรอครับ
เข้าใจพี่เอตอนนี้ประชาชนทั่วไปนะมองว่าประชาชนทั่วไปมองว่าเนี่ยพูดในฐานะที่พวกเราเป็นสื่อพี่เอจะนึกออกเพราะพวกเราจะนึกถึงใจประชาชนทั่วไปได้คือฉันไม่ได้จ่าย2,500ฉันไม่ได้สนใจมากแต่ฉันอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่เอคืออะไรจะเกิดขึ้นหมายความว่ากติกามันเห็นนะว่าเอ้ยมันอาจจะโหวแล้วก็โหวแล้วก็เกิดเรื่องจริงๆแล้วอะไรเกิดต่ออันนี้
แล้ว ไม่มีอะไรเกิดต่อครับเขาก็ให้พวกผมพ้นวันที่2กรกฎาคมตามไทม์ไลน์ที่รับออเดอร์มาจากนายใหญ่
โอ้ ก็พ้นหมายความว่าไงก็ต้องเลือกจนสำเร็จไม่เข้าใจพี่เอ๋
พ้นแล้ว พ้นจนสำเร็จ
มันว่างไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
พ้น ไม่มีอะไรเลยครับเขามาทำตามออเดอร์ครับพ้นไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไปเห่าอยู่ข้างนอก
อืม มันเข้าใจแต่หมายความว่าแล้วสวใหม่ต้องได้ไหมในเมื่อกติกาหมายขั้นตอน
ก็ได้ดิก็ได้ประธานใหม่ชื่อสมชายเหมือนกันครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขาดันให้มันต้องได้อย่างนี้ใช่ไหม
ประธานใหม่ชื่อเดียวกับผมแต่คนละนามสกุลนะ
<laughs> เข้าใจ
รู้กระทั่งประธานหมดแล้วแล้วรู้ด้วยว่า
ท่านเป็นอดีตนายกพี่เอ๋ก็อดีตนายกกลัวอะไรศักดิ์ศรีไม่ได้แพ้กัน
ครับ ก็
นายกสมาคมนักข่าว
ไม่เป็นไรแต่ผมบอกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขายอมติดคุกกันก็อย่าลืมตอนที่ คนคนหนึ่งที่บัดนี้เป็นอำนาจใหญ่โตในกกตเนี่ยครับเคยเป็นหน้าห้องของ สามหนามาแล้วติดคุก 4 ปีนะครับทำแบบเดียวกัน
อ่า เอาให้นึกถึงตอนนั้นอืม
หันหลังหันหน้าให้หันคูหาให้สื่อถ่ายอะครับ
เข้าใจหันหลังออกอ่ะอืมอืมอืม
อัน นี้ก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ผมเตือนว่าขอย้ำนะครับว่ากกตมีเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองท่านเบิกได้เลยนะครับ
อืมฮึ
คนละ 100,000 ถึง 1 ล้านบาท
ฮะ
ผมอยากเห็นผู้สมัคร ประชาชนทั่วไปครับตำรวจทหาร
อืมอืมอืม
สื่อมวลชนไปเอารางวัลครับ
อ๋อ
จับได้พันเคสหมื่นเคสเดี๋ยวตั้งงบประมาณจ่ายครับหมื่นล้านจ่ายเลยครับ
เออเออเออ
เพราะมันจะได้สวที่สุจริตครับสมมติฐานที่บอกว่า 48,000 คนเนี่ยมันมาด้วยการเตรียมโกงอยู่แล้วเราจะปล่อยให้มันโกงเหรอครับ
ฮะ เออ ฮะ
เราเอาอย่างนี้เลยครับผมไม่มีเงินจ่ายแต่ว่ากกตมีเงินจ่ายครับ
อืม
เพราะเป็นเงินของงบประมาณแผ่นดินครับท่านเอาไปจ่ายพรรคการเมืองอิเลเคขาเนี่ยนะครับ
มีนำจับด้วยใช่ไหมครับเป็นเงินนำจับงี้เหรอพี่
มีนำจับเป็นเงินจำจับตามระเบียบนะครับเหมือนยาเสพติดเหมือนจราจรเลยครับ
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
100,000 ถึง 1 ล้านบาทไปหาเงินกันครับวันพรุ่งนี้
เอ้ยกำไรนะนั่นน่ะลงไป2,500นั่นน่ะกำไรอีกรับจ็อบมาแล้วก็กำไรต่อ
แล้วก็เอาลูกทีมไปเอากล้องมือถือนะครับ
<laughs> หายต่อ
ถ่าย ขอแนะนำเลยวิธีการนะครับไปแต่เช้า 6 โมงเช้า
อ่าเข้าใจ
เห็นคนมาเป็นปิกอัพนะครับมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
อ่ะพี่เอ
ถือโพย
โอเคค
เข้ามาใช่หมด
รับ เดี๋ยวเราจะติดตามเกาะติดต่อเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันกลายเป็นชนวนเป็นชนวนที่มันจะจุดต่อไปได้ในอนาคตนะนั่นเป็นหนึ่งในสามล้มที่สววันชัยก็ไม่ใช่คนอื่นพี่เอสววันชัยก็ใกล้ชิดกับพี่เอล่ะหลังๆสววันชัยอาจจะ เดินไปอีกฟากหนึ่งอีกทางหนึ่งก็ว่าไปทีนี้ในสามล้มขอถามต่อหน่อยล้มที่สองของสววันชัยคือพิชิตนายก คือล้มนายกอันนี้สวสมชายก็อยู่ในเป็นคนทำเรื่องพิชิตเองคุณพิชิตเพื่อจะไปต่อนายกเองเหมือนกันมันอยู่ในสามล้มไหมพี่เอ๋
ผมเป็นคนยื่นเอง
ใช่ไงเออเลยต้องถามเนี่ย
กับมือ เป็นคนทำสำนวน เป็นคนตรวจสำนวนเอง
หายไปเนี่ยเออเออเออ
กับมือ
ฮ่าฮ่า
นะครับ
ฮ่า
จะล้มไม่ล้มเนี่ย มันอยู่ที่คุณเศรษฐาแกไปเซ็นเอกสาร
อ่า
ทั้งที่เมื่อ 30 31 สิงหาคมเนี่ยแกได้ถูกทักจากสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไปแล้ว
ฮ่า ฮ่า
ว่าคุณพิชิตมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
อืมอืม
มีการยื่นไปถามกฤษฎีกาแล้ว และได้รับคำตอบเมื่อ 1 กันยายน
ครับ
ซึ่งคุณเศรษฐาก็ได้รับ ผมก็ได้รับเมื่อ 1 กันยายนนั้น
อืม
แล้วผมก็ไม่พูดอะไรต่อ เพราะผมเห็นแล้วว่าไปถามแบบนี้เนี่ย มันจงใจถามเฉพาะบางมาตรบางเรื่อง ถามว่า กินข้าวหรือยังแทนที่จะถามว่า อิ่มไหมอะไรไหมนะไม่ไปถามเฉพาะว่าแทนกินข้าวไปถามว่าวันนี้ได้กินปลาไหมทั้งที่เขาอาจจะกินหมูกินไก่
อืมอืมอืม
ไปถามคนละคำถามนะครับไม่ถามเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ถามเรื่องขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่เพราะ
อ๋อเข้าใจ อ่าอ่าอ่า ไปทำ เรื่องกฎหมาย 10 ปีอืมอืมเข้าใจ
ทีนี้พอวันที่27
อืม
เมษา
อืม
แกก็ กินดีหมีโดยคำสั่งใครหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ความรับผิดชอบอยู่ที่แกเนี่ยส่งขึ้นไปทูลเกล้าแล้วโปรดลงมาผมก็ไม่ว่าอะไรก็ถือว่าความรับผิดชอบของเขาแต่ก็สงสัย
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าแกอ้างว่าไปถามกฤษฎีกาแล้วได้รับรายละเอียดเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครบถ้วน
อืมอืมอืม
ผมก็เลยไปตรวจนามภาษานักข่าวเก่า
อืมอืม
ว่ากฤษฎีกามีคำตอบแบบไหนใหม่เหรอเปลี่ยนคำตอบเหรอหรือถามใหม่ทั้งประโยคนะครับว่าทั้งมาตราเนี่ย
อืม อืม
คุณพิชิตแกพ้นมลทินอะไรสักอย่างแล้วนะปรากฏว่าก็ได้รับเอกสารใบเดิมจากกฤษฎีกาครับไม่บอกมาจากไหนนะ
อืม อืมอืม อืม
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ก็เอกสารย้อนกลับมาที่1 กันยาที่ผมเคยมีอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
ก็ยืนยันว่าไม่มีการถามใหม่และเป็นการตีขลุม
อ่ะ
เพื่อบอกประชาชนถ้าพูดง่ายๆคือโกหกทางการเมือง แล้วก็บอกว่าสมบูรณ์ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สมบูรณ์เป็นไม่ได้ก็ไปทูลเกล้าเพราะฉะนั้นความผิดสำเร็จแล้วดังนั้นคุณเศรษฐาจึงเข้าข่ายเรื่องผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ฮะ
ครับ ก็ต้องยื่นครับเมื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญจะพินิจฉัยว่าคุณเศรษฐาพ้นไม่พ้นก็เป็นเรื่องคุณเศรษฐาไม่ใช่เรื่องมาเดากันครับว่าสามล้มสามล้มอะไรมันมีเลอะมีแต่เลอะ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 
ฮะ อ่ะ อ่ะโอเคนั่นล้มสองนะเดี๋ยวรอศาลรัฐธรรมนูญล้มสามคือยุบก้าวไกล ไอ้ยุบก้าวไกลนี่จริงๆมันยาวนานมานะพี่
ไม่ต้องเดาครับผมพูดมาตลอดอยู่แล้วมันก็เรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ
เออ
เพราะเมื่อความผิดของคุณพิธาที่ไปหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายอะไรที่โดนศาลตัดสินนะครับต่างๆเนี่ยกระทำเนี่ยนะครับเรื่องห้ามกระทำเนี่ย
อือฮึ
มันก็นำไปสู่การยุบพรรคอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่มีอะไรเลยครับ จะเรียกให้มันสวยหรูเป็นสามล้มสี่ล้มสามเลอะอะไรก็เรียกไป
อืม อืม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 และทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าคือสววันชัยเขามองว่าสามล้มที่ว่าเนี่ยมันเป็นการเพื่อจะทำให้ลุงได้กลับมาพี่เอ๋มองไงอะ
วาทกรรม
วาทกรรม <laughs> เออลุงจะกลับมาไหมอะถ้าสามล้มมันล้มได้จริงแล้วลุงจะกลับมา
ไม่รู้คิดเองเออเองว่าไปเรื่อยผมไม่วิพากษ์อะครับเพราะว่าโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วก็วิพากษ์หลายครั้งที่ผิดสวขณะนี้ไม่ใช่สวรักษาการนะครับสวขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีสวชุดใหม่
อืม อืม เออ
นะครับ
ครับ
ถ้าอธิบายให้เข้าใจประชาชนเข้าใจเนี่ยนะครับ
ยังต้องทำงานอยู่รับเงินเดือนอยู่
ก็เหมือนปปชนะครับตอนคุณสุภาครบวาระแต่ยังไม่ถึง70เนี่ยท่านตัดสินคดีไปเป็นอีกเป็นร้อยเป็นพันคดีนะ
อืม อืม อืม
กรรมการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อย2ท่านนะครับอดีตท่านประธานวรวิทย์อดีตอาจารย์ทวีเกียรตินะครับ
อืม
อยู่ครบวาระแต่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็ตัดสินคดียุบพรรคอนาคตใหม่คดีคุณพิธาก็ใช่ครับ
ครับ
ไอทีวีก็ใช่ครับไม่งั้นก็สิ้นผลหมดสิครับ
อืม
องค์กรอิสระทั้งหมดนะครับรวมทั้งสวเนี่ยเขาเขียนรัฐธรรมนูญเหมือนกันครับ
อือฮึ
ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีชุดใหม่เช่นเดียวกับกสทช.ที่อยู่ต่อไปอีกตั้งหลายปีนะครับ
ฮะ
ประมูล 4G 5G อะไรกันเนี่ยนะครับ
อ่า
ต่างกับคณะรัฐมนตรีครับเวลาดูข้อกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นนักกฎหมายต้องดูให้รอบคอบดูให้ถ้วนถี่
ฮะ
แล้วพูดสื่อสารกับประชาชนด้วยความจริงครับ คณะรัฐมนตรีเท่านั้นที่รักษาการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 168 ด้วยเหตุเช่นครบวาระแล้วสภาครบวาระแล้วแต่ต้องอยู่ต่อไปเพื่อทำหน้าที่ ก่อนเลือกตั้ง
อืม
เขาให้ทำหน้าที่ตามจำกัดด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 169 เช่น ถ้าจำได้นะ
อืมอืม
สมัยลุงตู่เนี่ยจะไปขอนู่นขอนี่ต้องไปขอกกต.จะแต่งตั้งโยกย้ายจะออกงบประมาณจะใช้เงินกลางเนี่ยต้องไปขอแล้วกกต.ไม่ให้ก็เยอะนะ
อืม อืม
ครับเรื่องค่าไฟอ่ะลดค่าไฟสมัยลุงตู่
อืม อืมอืม ฮะฮะ
สมัยคุณยิ่งลักษณ์นะคุณนิวัฒน์บุญทรงธำรงไพศาลเนี่ยรักษาการแทนคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อืมอืม
ไปขอเงินจำนำข้าวกกต.ก็ไม่ให้นะครับ
อืม
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมฮะใช่อืม
การอยู่ปฏิบัติหน้าที่รักษาการเนี่ยมีเฉพาะคณะรัฐมนตรีสสก็ไม่ให้รักษาการแล้วถ้ายุบก็คือจบเลย
ฮะ
ครม.เท่านั้นให้รักษาการและบังคับว่ามีหน้าที่อะไรบ้างให้ทำและทำไม่ได้
อ่ะ ครับ
สว ศาลรัฐธรรมนูญ
ยังทำงานเหมือนเดิมอืม
เหมือนเดิมทุกมาตรายกเว้นมาตรา272 ที่มาตามบทเฉพาะการ
อืมฮึ เลือกนายก อ่าอ่า
เลือกนายกที่เหลือทำได้หมดครับ
ครับ ครับ
ไม่ทำนะผมแนะนำเลยครับว่า มีทาง3ทางใช่ไหมคือตายลาออกพ้นสภาพ
ฮะ
ผมแนะนำว่าลาออกครับง่ายที่สุด
เออแหม่แซ่บเหลือเกินพี่เอแล้วถ้ายุบก้าวไกลถ้ายุบนะคือถ้าไม่ยุบโอเคก็ไม่ยุบมันก็ไม่งงไม่ยุบก็ไปต่อแต่ถ้ายุบขึ้นมาเนี่ยสสสสเขาก็ต้องไปตั้งไปหาพรรคใหม่หมายถึงทั้งพรรคจำนวนหนึ่งจะย้ายพรรคพี่เอได้ยินเรื่องอย่างนี้บ้างไหมหรือว่ามันไม่ได้มี
ผมเห็นด้วยนะผมเห็นด้วย
อ่า อ่า
คือผมเห็นด้วยเพราะว่าอย่างนี้ครับบทเรียน2ครั้งของอนาคตใหม่กับก้าวไกล
ครับ ครับ
เป็นบทเรียนที่ผมเคยรับมาเมื่อ40กว่าปีที่แล้ว
ห้า
ผมเคยพูดกับพวกเขาหลายคนนะครับรวมถึงคุณพิธาด้วย
ห้า
และผมก็พูดกับพวกเขาว่า ความมุ่งหมายดำรงความมุ่งหมายในอดีตของผมที่ผิดพลาด ผมคิดในหลายเรื่องว่าปัญหาประเทศเนี่ยได้รับการจัดตั้งบ่มเพาะมาเนี่ยจากสหายจากพี่ๆในป่ามาสู่เมืองผมเป็นแนวร่วมจัดตั้งในเมืองเนี่ยสมัยเป็นนักศึกษาเนี่ย ผมคิดว่าสถาบันคือปัญหาผมคิดว่าถ้าประเทศจะเปลี่ยนแบบกัมพูชาแบบตอนนั้นเนี่ยในจีนนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้ามีคนเลวถูกฆ่าสักล้านคนประเทศจะเจริญขึ้น
ห้าโอ้โห
แล้วมันคิดผิดหมดนะครับ
ห้าทำไมถึงคิดว่าสถาบันคือปัญหาพี่เออันนี้อยากถามคนร่วมสมัย
ขณะนั้นเนี่ยเรา สมัยนั้น เราเป็นแนวร่วมที่เราฟัง วิทยุ SW อะครับเราต้องฟังสถานีวิทยุ
เออฟังเยอะ เออฟังทางนั้นเยอะ
จากคุณหมิงนะครับพี่ประสานมฤคพิทักษ์เนี่ยกับพี่การดาภรรยาเนี่ยจัดรายการเราต้องฟังเสียงทปท.ครับทหารปฏิวัติแห่งประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยนะครับมาจากในป่า
เออ ครับ อืม ครับ อืม
เพราะนั้นเนี่ยบ่มเพาะด้วยหนังสือ จัดตั้งในเมือง
อืมอืมฮ่าฮ่า
นะครับแนวร่วมผมเป็นตั้งแต่นักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยร่วมกันมาตลอดเนี่ย
อือฮึ
เราก็มีความเชื่อไปในทางคอมมิวนิสต์สายจีน
นั้น ครับ
สายโซเวียต
ฮะ
สายเวียดนามว่า เราจะต้องเปลี่ยนประเทศให้เสมอภาค
อ่า
เท่าเทียมภราดรภาพ
ครับ เออ
เห็นไหมฮะเพราะวิธีคิดมันต้องคือต้องโค่นล้มสมัยนั้น
วัยรุ่น อืมอืมอืม
พรรค อนาคตใหม่ก้าวไกลบางส่วนที่มีแนวคิดแบบนี้เนี่ย
อืม ฮะ
ท่านต้องเอาบทเรียนที่ผมคุยกับท่านเนี่ยนะครับ
อืม
และถ้ายุบครั้งที่3เนี่ยประเทศไทยไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง การโค่นล้มสถาบันหรือการลดสถานะอะไรที่คุณพิธาแกไปพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างที่มีบางคนพยายามทำฮุนเซนโมเดลก็ตามนะครับหรือจะเปลี่ยนแบบสาธารณรัฐก็ตามเนี่ย สังคมไม่ยอมรับและผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยุบครั้งที่1แล้วครั้งที่2แล้วเนี่ยครั้งที่3ผมเชื่อว่าคนในก้าวไกลนะ
อืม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 
ที่จะเป็นคนดีแล้วไม่ได้คิดในเรื่องนี้อย่างเดียวแต่มีความมุ่งหวังอยากทำเรื่องเทคโนโลยีอยากทำเรื่อง SME อยากเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ย
ฮะ
ลองเลิก2นโยบายใน300ข้อคุณนะ
เออ
1คือเรื่องสถาบัน2 คือเรื่องแยกดินแดนแค่ 2เรื่องนะ298มาตราเนี่ยผมเนี่ยพ้นวาระแล้วเนี่ยผมจะไปเชียร์คุณเลย
ฮะ เออ ควรทำ เข้าใจมี300ข้อที่อยากจะทำเว้น2ข้อนี้ไว้จะได้ทำต่อได้อีก298ข้ออันนี้เราพูดกันมาหลายรอบพี่เอแล้วเขาย้ายกันไหมการข่าวบอกว่าย้ายหรือยังฮะ
ผมเห็นด้วยแล้วกันเขาจะไปย้ายไปอยู่พรรคกันไหนก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นสสได้ต่อ
อืมอืมอืม
แต่เขาก็ต้องคำนึงถึงพรรคที่ไปแล้วเนี่ย ย้ายจากปีศาจฟันน้ำนมไปอยู่กับปีศาจแก่จะไปไหม ย้ายจากพรรคที่มีอุดมการณ์ไปอยู่พรรคโกงกินจะไปไหม ย้ายไปอยู่พรรคใหม่ ที่ยังคิดแบบลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิโค่นล้มจะไปไหม
เออ
ท่านต้องคิดเองครับ หรือจะย้ายไปอยู่พรรคที่เดินหน้าประเทศไปได้ร่วมกันเอาสิ่งดีๆของคุณไปจะจัดตั้งพรรคใหม่
ฮะ
ชื่ออะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
จะไปร่วมกับพรรคที่อยู่กลางๆ ผมไม่เอ่ยชื่อพรรคไหนเดี๋ยวจะไปเชียร์นะครับหรือดูแล้วไม่ดีเลยก็รวมตัวกันเป็นพรรค
อืมอืม
คนรุ่นใหม่
โอ้มี
ผมยืนยันนะ
อีกวิธีก็คือไปรวมไปอีกพรรคได้คือหมายถึงว่าพรรคเก่าเขาเนี่ยเขารวมกันแล้วเขาไปพรรคใหม่ถ้าจะแยกออกมาแล้วไม่ได้ไปพรรคที่มีอยู่แล้วก็ไปอีกพรรคหนึ่งได้โอ้เออเอออันนี้แนวนี้ไม่มีคนพูด
ได้ครับทำไมทำไม่ได้ครับก็ไปสิครับ
เข้าใจเข้าใจ
ไปรวมกันอยู่เลยครับ100คนนี้ทำเรื่อง ดีๆ298เรื่อง
ที่เหลือ
ที่เหลือจะอยากทำเรื่องโค่นล้มคุณก็ไปอยู่กัน5คน10คนเหมือนเดิม
เข้าใจเข้าใจพี่เอโอ้ยอันนี้ยึดพรรคเขานะเข้าใจนะเนี่ยทำเล่น
ไม่ทราบแต่ผมบอกให้เลยว่า
เอ อ
ปวารณาว่าจะไปนั่งคุยด้วย และจะช่วยให้เขาเป็นคนรุ่นใหม่มาแทนผม
เข้าใจ มีในทุนไหมสว
ไม่มีทุนไม่มีมีแต่ทุนทางสมอง
สมชาย <laughs> โอเคมีแต่ทุนปัญญา
ทุนปัญญาไม่มีเงิน
พี่เอขอสั้นๆนิดเดียวหมดเวลาแล้วแต่ว่าคำถามนี้ต้องถามเพราะเขามี3ล้มสำหรับอาจารย์วันชัยผมขออีกล้มหนึ่งคือคุณทักษิณ112พี่เอสั้นๆนิดเดียวคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมาจากอดีตผบ.โด่งร้องตั้งแต่ปี58แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มพี่เอมองไงฮะสั้นๆนิดเดียว
ก็คุณทักษิณคงสู้ยาวครับคงไม่หนี
โอเคเข้าใจ
ค่อยหนีตอนท้ายถ้าสู้ไม่ได้
<laughs> ประกันไหม
ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือจะหนีทำไมครับ
ประกันไหมประกันไหม
ก็ป่วยเนี่ยจะผ่าหัวใจแล้ว
<laughs> ผ่าหัวใจเลยเหรอ
ถ้าผมบอกคนแรกเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะมีอาการป่วยเข้าผ่าหัวใจ
โอ้ โอ้โอ้โหอันนี้หมอดูหรืออันนี้การข่าว
การข่าวครับผมมีการข่าวลึกครับจะส่งไปศาลวันที่18ขอเลื่อนออกไปอีกครับเลื่อนไป้เรื่อยๆ
โอ ผ่าหัวใจเอาละเดี๋ยวค่อยติดตามต่อวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงคุ้มค่ามากในการกวนกันวันเสาร์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวสมใจครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
FM 105Smilethailand